สวัสดีจ้าเด็กๆ พบกันกับครูเจนอีกแล้ว วันนี้ เราจะมาทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดที่เราเรียนไป ก็จะมีมาตรากอกา มาตรากง มาตรากลม มาตราเกย มาตราเกล มาตรากล มาตรากก มาตรากบ และมาตราแม่กด และเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ วันนี้ครูจึงไปหาการ์ตูนมาให้เด็กๆได้ดู เพื่อให้ทุกคนได้ผ่อนคลาย และ เกิดความเข้าใจในเรื่องมาตราตัวสะกดมากขึ้น พร้อมหรือยังจ้าเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยจ้า
วันนี้ฉันไม่อยู่บ้านยังไงเด็กๆช่วยมาเฝ้าบ้านให้ฉันทีได้ไหม
ครับผม พวกเราจะเฝ้าบ้านให้ด็อกเตอร์อย่างดีเลยล่ะครับ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลย
<laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก เอาละฉันต้องไปแล้ว แต่ว่าจะซุกซนกันนักล่ะ รู้ใช่ไหมว่าบ้านฉันไม่ธรรมดา
โหอยู่บ้านด็อกเตอร์สุดยอดนักประดิษฐ์ทั้งทีจะให้อยู่เฉยๆได้ยังไงใช่ไหม
จะว่าไปก็จริงอย่างที่ปังปอนพูดนะ โอกาสดีๆแบบเนี้ยหาไม่ได้ง่ายๆนะจะบอกให้
โอกาสที่พวกเธอจะซุกซนหาเรื่องใส่ตัวน่ะเหรอ อย่าลืมที่ด็อกเตอร์เตือนสิ เดี๋ยวก็เกิดเรื่องหรอก ฟิวเอ๊ะเฮ้ย ในไม่เอกในปังปอน โถเอ้ย ปล่อยให้เรายืนพูดอยู่คนเดียว
เฮ้ย พวกเรามาดูทางนี้เร็วเข้า นี่มันจอทีวีหรือว่ากระดานดำกันแน่
อ๋อ สงสัยด็อกเตอร์จะประดิษฐ์ทีวีจอยักษ์ที่ทำมาจากกระดานดำละมั้ง
อืมอืมอาจเป็นไปได้นะ งั้นเราเปิดดูกันดีมา รู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องโปรดของเราอ่ะกำลังจะฉายพอดีเลยนะ
แต่ว่าฉันสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้สินะ อย่าลืมสิว่าด็อกเตอร์ของพวกเราน่ะคิดอะไรธรรมดาธรรมดาไม่เป็นน่ะ
แหมข้าวหอมก็อย่าคิดมากเลยนะ นี่อาจจะเป็นทีวีจอยักษ์แบบที่แม่เอกว่าก็ได้นะ เอ๊รีโมทอยู่ไหนเนี่ย อืม ไหนลองเปิดดูสิ
พวก
เราคือ
ขบวนการ
มาตราตัวสะกด ว้าว เท่สุดๆไปเลยอะ
เห็นไหมล่ะข้าวหอม มันก็แค่ทีวีธรรมดาธรรมดานั่นแหละน่า
ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเถอะ
พวกเราคือขบวนการมาตราตัวสะกด มาตราในภาษาไทยมีเก้ามาตราแปดตัวสะกด คือ
แม่โกกา
แม่กก
แม่กล
แม่กด
แม่กบ
แม่กง
แม่กลม
แม่เกย
และแม่โก พวกเรารวมเป็นขบวนการมาตราตัวสะกด
มาตราตัวสะกดคืออะไร
มาตราตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่ผสมข้างหลังคำหรือพยางค์เพื่อให้มีเสียงท้ายคำ
หรือพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระและมีเสียงผสมเข้ากับสระ
มาตราแม่กอกาขอสำแดงฤทธาขอบอกคุณหนูๆว่าฉันคือมาตราที่ไม่มีตัวสะกด
มาตราแม่กกจำง่ายที่สุดในโลกมีกอไก่เป็นตัวสะกด
มาตราแม่กลมาตราแสนซน มีนอนหนูเป็นตัวสะกด
มาตราแม่กด เด็กๆจงจำจดมีดอเด็กเป็นตัวสะกด
และมาตราแม่กบน่ารักน่าคบมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด
มาตราแม่กงเด็กๆอย่างงงและจงรู้ว่ามีงองูเป็นตัวสะกด
มาตราแม่กลมน่าชื่นชมนักหนามีมอม้าเป็นตัวสะกด
มาตราแม่เกยถ้าไม่อยากเชยจำไว้ที่รักมียอยักษ์เป็นตัวสะกด
มาตราสุดท้ายมาตราแม่เกิลจงจำให้แม่นมีวอแหวนเป็นตัวสะกด
พวก
เรา
เราทั้งเก้ามารวมตัวเป็น
ขบวนการมาตราตัวสะกด
พบกับโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาชมกันต่อนะครับเด็กๆโหยพักโฆษณาซะเนี่ยกำลังสนุกอยู่เลยอะ
อย่ามัวแต่ดูสนุกอย่างเดียวต้องจดจำให้ได้ด้วยนะว่ามาตราไหนสะกดด้วยตัวอะไรมีคำอะไรด้วยเข้าใจหรือเปล่า
ครับผมคุณเพื่อนบังเกิดเกล้า
เอ๊ะนั่นอะไรน่ะแว่นตาสามมิตินี่นา ลองเอามาใส่ดูกันดีกว่ามาภาพจะได้สมจริงอ่ะ
ก็เข้าท่าดีนะ
นี่ ฮะ เฮ้ย
พวกเธอรู้สึกเหมือนฉันไหมว่ามันเหมือนจริงมากๆเลยอ่ะ
ใช่ยังกับว่าพวกเรามาร่วมแสดงอยู่ในเรื่องนี้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นนะสิ แล้วเหมือนกับว่าตอนเนี้ยพวกเราไม่ได้อยู่ที่บ้านด็อกเตอร์แล้วนะ
อย่าบอกนะว่าพวกเราอะ
อยู่ในหนังการ์ตูน
ของอร่อยที่สุดก็คือ มาเล็ดทานตาวัน <laughs> ว้าย มีความสุขจริงๆเลย
มิสเตอร์โนเวย์ เจ้าจับพวกเรามาทำไมเนี่ย
อยากรู้จริงๆแหละ บอกให้ก็ได้ข้าได้ยินข่าวมาว่าเพื่อนๆที่เหลือของพวกเจ้ามีคุณสมบัติพิเศษ
เจ้าหมายถึงมาตราแม่กกแม่กดแม่กบแม่กนน่ะเหรอ พวกเราอยู่นี่แล้ว จะต้องการอะไรมิสเตอร์โนเวย์
ข้าได้ข่าวมาว่าพวกเจ้าทั้งสี่มาตรามีความพิเศษแฝงอยู่ พวกเจ้าเป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา มันคืออะไรและเป็นยังไง ข้าคิดว่าข้ารู้จักพวกเจ้าไปอย่างดีแล้ว ทำไมเรื่องนี้ข้าไม่รู้มาก่อน จึงต้องวางแผนจับเพื่อนๆของเจ้ามาเป็นเหยื่อล่อให้พวกเจ้ามาคลี่คลายปัญหาโลกแตกให้กับข้ายังไงล่ะ <laughs> มิสเตอร์โนเวย์จอมบื้อเอ้ย เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องจับเพื่อนๆเราเป็นตัวประกันเลย ก็ได้ก็ได้ จะให้พวกเราบอกความลับให้ก็ได้ แต่ถ้าเจ้ารู้แล้ว เจ้าจะต้องปล่อยเพื่อนๆข้านะ ได้เลยไม่มีปัญหา ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราก็คือ ตัวสะกดที่ไม่มีพยัญชนะเดียวกับชื่อมาตราตัวสะกด แต่ออกเสียงสะกดตามมาตรานั้น ซึ่งมีทั้งหมดสี่มาตรา คือ แม่กก แม่กด แม่กล แม่กบ
ถ้างั้นก็จับตาดูให้ดีๆนะ ปกติรูปตัวสะกดของแม่กกก็คือกอไก่ เช่น รัก สำหรับตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราของแม่กกก็คือ ขอไข่ คอควาย และคอระฆัง เช่น สุนัข โรค เมฆ
สำหรับมาตราแม่กดอย่างเรา มีตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปมากมาย จับตาดูให้ดี ปกติรูปตัวสะกดของแม่กดก็คือ ดอเด็ก เช่น วาด สำหรับตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปก็คือ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ทอสันฐาน ทอนมนโท ทอพุทธเท่า ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤษี และสอเสือ เช่น ปัจจุบัน ปราด ก๊าซ กฎ ปรากฏ อัด ครุฑ พัฒนา เขต โอสถ บาท อาวุธ เพศ พิษ ธาตุ
มาถึงมาตราแม่กลอย่างเราบ้าง ปกติรูปตัวสะกดของแม่กลก็คือนอนหนูสำหรับตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปของแม่กลมีดังนี้จำให้แม่นล่ะ ก็คือ ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุลา เช่นชำนาญ ประมาณ เพียร ผล ปลาวาฬ
สุดท้ายที่ฉันมาตราแม่กบ ปกติรูปตัวสะกดของแม่กบก็คือบอใบไม้สำหรับตัวสะกดที่ไม่ตรงรูปของแม่กบมันมีดังนี้ บอใบไม้ ปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภา เช่น ทูบ พบ กราฟ ลาบ
โอ้โหตัวสะกดในภาษาไทยนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะเนี่ย
มิสเตอร์โนเวย์เจ้าสัญญากับพวกเราแล้วนะ ว่าถ้าพวกเราบอกความลับที่พิเศษสุดของพวกเราไปแล้ว เจ้าจะปล่อยตัวเพื่อนๆของเราน่ะ
No way เจ้าแปลออกไหมล่ะ ไม่มีทางอะ ใครหลบอยู่ตรงนั้นออกมาซะดี
เฮ้ย คือเอ้ย
โทษทีก็คนมันหิวอ่ะ
ๆ พวกเจ้าเข้ามาในฐานปฏิบัติการลับของข้าได้ยังไง
พวกเราไม่รู้ว่ามาได้ยังไง ตอนแรกก็นั่งดูทีวีที่บ้านด็อกเตอร์อยู่ดีๆ รู้ตัวอีกทีก็เข้ามาอยู่ในหนังการ์ตูนนี่แล้วล่ะครับ
หนังการ์ตูนไงข้าไม่เข้าใจงงเนี่ย เด็กๆมาจากโลกความจริงเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ข้าไม่สนุกด้วยข้าจะจับพวกเจ้าทุกคนมัดและขังรวมกันให้หมด โอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้โห มหัศจรรย์มากเลยนายทำได้ยังไงอะปังปอน
สงสัยจะเป็นเพราะน้ำขวดเมื่อกี้แน่เลยอะฉันหยิบมาจากบ้านด็อกเตอร์น่ะ พอตื่นเต้นแล้วก็กลัวทีไรนะคอของฉันก็จะแห้งผากก็เลยหยิบน้ำขวดนี้ขึ้นมาดื่มตอนที่มิสเตอร์โนเวย์เข้ามาประชิดตัวแล้วทุกอย่างก็เป็นแบบที่เห็นนี่แหละ
สงสัยจะเป็นน้ำยาสร้างก้อนเสียงที่ด็อกเตอร์ทำการทดลองอยู่แน่เลย บังเอิญว่านายไปหยิบมาแล้วนึกว่าของกินใช่ไหมล่ะ
มันเป็นข้อดีของการเห็นแก่กินใช่ไหมเนี่ย
นี่ เฮ้ย
ยังไงก็ต้องขอบใจพวกเธอมากๆนะที่ช่วยพวกเราเอาไว้
แล้วพวกเธอจะกลับสู่โลกแห่งความจริงได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ฮะ
เด็กๆได้ยินฉันไหม
เอ๊ะนั่นเสียงของด็อกเตอร์นี่นะ ฮะนั่นไงด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์คะช่วยพวกเราด้วยค่ะช่วยพาพวกเราออกไปที
อืมอ่าอ่าจึก
เย้เย้พวกเราออกมาได้แล้ว ขอบคุณมากๆนะครับด็อกเตอร์
แล้วต้องขอโทษด้วยนะครับด็อกเตอร์ที่ทำให้เดือดร้อนเพราะไม่ยอมเชื่อฟังคำเตือนของด็อกเตอร์
ไม่เป็นไรนะทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้วอ้าวแต่ว่าตอนนี้มีคนรอพวกเธออยู่นะโบกมือลาเพื่อนๆขบวนการมาตราตัวสะกดกันสักหน่อยอ้าว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ลาก่อน
การ์ตูนสนุกไหมเอ่ย และอย่าลืมวันนี้ทำการบ้านเพื่อทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดของเราด้วยนะจ๊ะและให้ผู้ปกครองถ่ายรูปงานของเราส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย